สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ช่องจารย์ดงพาเลาะ พาพี่น้องมาหาเลาะป่าเลาะดงคือเก่านะครับเด้อ มื้อนี้เลาะมาขุดจีนูนคือเก่าครับ อยู่ที่บ้านผือ อำเภอรัตนะ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง มื้อนี้มากับทีมงานทางเสลภูมิร้อยเอ็ดครับ มาหลายคนครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ ขุดจีนูน จีนูนแดงครับ สิหมานบ่หมานจั่งใดครับ ไปเบิ่งกันครับ พอแล้วครับพี่น้อง
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
นี่ตัว คือเป็นส้มเห็ด
นี่อีกบ่ โอ้ ตัวนี้มันสับหรอบ่
เกือบ
สองตัวงามๆ เลยครับ ถ้ากวนบ่สับนี่ถือว่าเซียนครับ ไอ้กวนบ่สับนี่เซียนแหละครับ
เออ
หยัง อีกแล้ว สามตัว
สี่ตัวน้อย
สี่ตัวน้อยครับ จีนูนมน หมด ส่วนบางทางนั้นทางนี้เนี่ยนะครับ กวนแล้วก็ต้องถมนะครับเด้อ นี่ฝนตกที่น้อยๆ นะครับ นั่นพอแล้ว ฝนตกที่น้อยๆ อากาศก็ดีๆ ครับ
ฮูนหกโตว่าซั่น
หนึ่งแล้ว สอง สาม สองแล้ว
นั่นแหละการมาฮูนหกตัว
สองตัวนะครับ อากาศดีตะนายเลย นี่ สาม ตอนเดินทางมาฝนตกมาเป็นระยะระยะครับ
โอ้ย
ตัวนี้สับขาดเคิ่งครับพี่น้อง ตัวที่สี่
ไข่นี่ก็ได้
ขาดเคิ่งครับ ต้องระวังเวลาเฮาขุดนะครับ แนมไปนำขุดไปนำ กะสั่นขาดเคิ่งนะครับ
นี่ขนาด
สี่ตัวครับ
โอ้ นี่
สามตัวเคิ่งซะ เปิดสี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว เอาง่าไว้ ง่าไว้ออกเลยนะ มีสี่ตัวครับ
ได้
มาเบิ่งฮูนี่ครับพี่น้อง สามฮูอยู่นำกันครับ มันสิคือบ่ หนึ่งโต้ครับ หนึ่งโต้ โอ้ย งามคักตัวนี้แหม อันนี้คือแม่ไข่เด้อครับ นี่ท้องเหลืองๆ นี่ นี่ครับตัวหนึ่ง ลี่อยู่นี่ <laughs> นี่ก็แม่ไข่ครับนี่ ท้องเหลืองๆ นี่ เออ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์เบิ่งครับ ตัวที่สามเป็นจีนูนแดงครับ เป็นจีนูนมน จีนูนมนน้อย มีสามครับ ฮูนี่ มีสามถมเลยครับ ว่าละครับ พู้น หนึ่งตัว ครับ สับค้ำ สับซ้ำครับพี่น้อง เผลอบ่ได้ เผลอสับเลย สิแม่นสองล่ะครับพี่น้องเอ้ย มีสองเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ตัวที่สามสับขาดเคิ่งแล้ว บ่อยู่เลิกเด้อครับพี่น้อง ตื้นๆ อยู่ตื้นๆ ขุดเจาะลงก็พ้อเลยครับ บ่พอคืบ
แสงออกแน่นี่ ยากกันลงฮูเลย
ตัวนี้สับแล้วครับนี่ พ้อเจ้าของผู้เฝ้าฮูแล้วครับนี่ <laughs> ขุดลงไปพ้อเลยนะครับนี่ ตอดนะครับเด้อนี่ บ่แม่นบ่ตอดเด้อ ครับ โอ้ งามครับตัวนี้ บ่สับ นี่ เจออีกแล้วนะครับ สองตัว นี่ สาม สี่ครับ คือสิสี่ล่ะ ซ่อม มีสี่เท่านั้นครับ ฮูนี่ คาดว่ามีสี่นะครับ อันนี้มาพร้อมกับทีมงานครับ บ่าวลานนอนนานะครับ กับสาวนงนะครับ กับทางพู้นก็แม่นสาวเจยนะครับ สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะ เห็นแต่หลังไวๆ อยู่พู้นก็บ่าววิว <laughs> ปานคนป่าแล้วครับ อยู่ในป่า ครับ สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะกับบ่าววิวนะครับ ทางพู้น นี่ครับ ฮูหนึ่ง ของแม่ปิ๊กครับ ฮูนี่
โอ้ ตกโพง ตกโพง ตกโพง
ตกโพงบ่
โอ้ เห็นแล้ว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
เห็นแล้วครับ หนึ่งตัวครับนี่
สองตัว
สองตัว
คือตาบ่ดีแท้เนาะ พ่อดงนี่เนาะ
สองตัวครับ
สามตัว
สามตัว เดี๋ยวเมื่อจักหน่อยนะครับ พอได้เห็นจีนูน
สามตัว
เออ สามตัว
สิมีแค่นี้แล้วพ่อดงเอ้ย แต่ว่ามันตื้นตื้นมื้อนี้
ฮูตื้นครับ
มันสิบ่ได้จ่มเมื่อยดอกพี่น้อง สามตัวค่ะ
สามตัวงามครับ มีอีกบ่
บ่ มีดอก
หมดแล้วครับ สามตัว ดิน มาเบิ่งฮูนี่ต่อครับพี่น้อง เห็นไปครับ ปีกแดงๆ นี่ครับ เพิ่นหมุนอยู่ในผม นั่น ออกมาแล้วครับนี่ โอ้ย แม่ไข่คักๆ นี่ครับ ท้องเหลืองเหลือง ตัวที่สองก็ตามมาติดๆ ครับ นี่ก็แม่ไข่ครับนี่ ท้องเหลืองๆ สิ ไข่เต็มท้องแล้วครับนี่ ถ้าอยู่ติดเงาไม้จั่งซี้มั่นใจอยู่ครับ ว่าต้องมีครับ ต้องแม่น แม่นครับพี่น้อง แต่ฮูติดต้นไม้แล้วแม่นโลด ตัวสองตัวแล้ว นี่ก็สิแม่นอยู่นี่ เพราะว่าจกถืกแล้วครับ นี่จกถืกแล้ว แต่ว่าต้องเอาเสียมสวยลงมา นะครับ มันก็มีอีกแล้วตัวหนึ่งนี่ จกถืกอยู่ นี่ครับ สามตัว ตัวหนึ่ง สี่ตัวครับเนี่ย ต้องสิมีอีกอยู่ เดี๋ยวจกมันก่อนครับพี่น้อง น่าสิมีสี่ตัวเท่านี้แหละครับ นู่นนะ มันจะเป็นลายตั้ง นั่นนะ มาแล้วครับ อันนี้ฮูนี่ของแม่ปิ๊กนะครับเนี่ย ได้ไหม
ได้หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ที่หากไม้แล้วนี่บอกพี่น้องเลย
หากไม้หลาย
สองตัว
สองตัว
สองตัวบ่บาดเจ็บ
บ่บาดเจ็บครับ บ่ได้เรียกรถพยาบาลดู
สองตัวมันมา อันนี้
สองตัวเนาะ
สองตัว
ครับผม สองตัวครับ
คาดว่าจะมี
คาดว่าจะมีสองตัว
นี่สามตัวนี่
นี่ปะ
นี่สามตัว
สามตัวครับ สามตัว สามตัวครับ
สองตัวแค่นี้ล่ะ
มีอีกบ่
บ่
สามตัวครับ ฮูนี่ ฮูนี่ครับ มาทดลองอยู่ มาเบิ่งฮูนี่ ฝนตกครับ ฝนตกลงมา แต่ว่าก็ตกบ่แฮงดอก แต่ว่าฝนตกมันเฮ็ดให้อ้าวไหมครับ บ่แม่นแนวดีปานใด คันตกแฮงแท้ๆ นี่ก็สิเย็นอยู่ครับ อันนี้มันตกบ่แฮง มันเลยเป็นอ้าวๆ อากาศบ่ลวง ลมบ่ลวงครับ เห็นบ่ครับเนี่ย <laughs> โอ้ งามครับ อย่างงามเลย ฮูนี่มีแต่กินูนพระเอกครับ พระเอกแปลว่าคนเดียวครับ ตัวเดียว ตัวเดียวครับ พระเอกฮูนี่ เบิ่งหลุมนี่ครับพี่น้อง นี่ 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 เพิ่นยุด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 อยู่นี่ หมุนยุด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 อยู่นี่ครับนี่ นั่น พอแล้ว โอ้โห ว่าสิมีตัวเดียวแล้วสองตัวนะครับ ผลปรากฏว่ามีหนึ่งตัวนะครับ เบิ่งฮูนี่ครับนะ นะครับ กดมันก่อน ครับ ว่ามันเห็นหลังสีแดงๆ อยู่ ว่าหั่น ว่ามันเห็นปีกเพิ่นอยู่ นั่นครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ แต่ก็มีไข่คือเก่าครับ ช่วงนี้กินูนส่วนใหญ่สิมีไข่นะครับ คันได้ทอด เอาไอ้รสดีโรยแล้วครับ โอ้ย แซ่บอย่าบอกผู้ใดเลยครับ ทอดกรอบๆ ตัดขาตัดปีกออกจักหน่อยนะครับ ตัดขาตัดปีกออกแล้วก็ทอดกรอบๆ เสร็จแล้วก็เอารสดีโรยครับ แซ่บจนบ่อยากเซากินพุ้นละ คันมันมีไข่นะครับ แต่ว่าก็เลยช่วงนี้ไปมันอาจสิบ่มีไข่นะครับ สิเป็นท้องเว้าๆ คือจักจั่นนะครับ ตัวเดียวครับ หันหลังมาก็มาพ้ออีกฮูหนึ่งครับ ติดๆ กันนี่แหละนะครับ ขุดก่อน สับแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันสิได้เรียกรถพยาบาลซะบ่วันนี้ โอ้ สับบ่ขาดเครื่องหรอกครับ เพราะเหย้าๆ นี่แหละ บ่ได้เรียกรถพยาบาลดอก <laughs> เรียกรถพยาบาลมาให้ มาเอากินูนไปรักษา อู้ อู้ สับอีกแล้ว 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 เออ ไคอยู่ บ่บาดเจ็บสาหัสปานใด ขี้แตกเลยครับตัวนี้ นะครับ เป็นตัวที่ 3 ครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ครับพี่น้อง มีอีกบ่ มีครับ มี ตัวที่ 6 ครับ โอ้ หกตัวแล้ว สรุปว่าหลุมนี้มีหกตัวครับ ถมครับ ถมไว้เหมือนเดิม โอ้ มื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงมือมาครับพี่น้องเอ้ย ถุงมือลืมไว้รถพุ้นครับ ฮูนี่งามครับ มาเบิ่งครับ ฮูนี่สิจักตัวนะครับ นะครับ ขอขุดก่อนครับ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับนี่ น้อยๆ นี่ลูกมันครับนี่ นี่ ลูกมันครับตัวนี้ อันนี้บ่เอานะครับเด้อ เอาไว้นี่ล่ะ ลูกมัน สรุปแล้วขวยนี่มีแต่ลูกมันล่ะครับ ตัวเดียวน้อยๆ นี่ครับ เอาไว้นี่ล่ะครับ มาเบิ่งฮูนี่กันครับ น่าสิมีอย่างหน่อยบ่ต่ำกว่าสามสี่ตัวนะครับ เพราะว่าฮูมันแปนครับ นะครับ พ้อตัวแรกเด้งออกมาเลยครับ เนี่ย <laughs> เด้งออกมาเลย ตัวที่สองถืกเสียมครับ โอ้ ได้เรียกรถพยาบาลนะตัวนี้ ตัวสามนี่บ่สับแน่นอนครับ เพราะว่าเห็นก่อนแล้ว นี่ครับ น่าสิมีอีกตัวหนึ่ง เห็นปีกไวๆ อยู่ครับ นี่ครับ นี่ สี่ตัว เดี๋ยวนะครับ ขวดกัน ครับ สี่ตัวครับ คือสิมีสี่แหละครับ คาดว่า สุดแล้วครับ สี่ตัวครับ ฮูนี่ ถ้าฮูจังซี่อันตรายนะครับเด้อพี่น้อง เป็นฮูแมงงอดแมงเม่านะครับ เป็นฮูแมงเม่านะครับ ลักษณะจังซี่ ไปก็ดำกึกซึกเลยครับ อย่ากวนอย่าใกล้ครับ คันจังซี่ แล้วเบิ่งฮูนี่ครับ แต่ว่าบ่มั่นใจนะครับ ฮูนี่ ลองมาก่อน ใช่เลยครับ รูนี้แม่นอยู่ครับ มาแล้ว โอ้ ตัวงามเลยครับ
ขอลาพี่ลาน้องครับ โดยคลิปสุดท้ายเด้อครับเด้อ
ท้องก็เหลืองโอ้โห
ช่วงสุดท้ายนะครับ
แม่ไข่
ลาพี่ลาน้องไปนะครับ
นี่ละแซ่บครับ
ขอขุดจีนูนซะก่อนกันมานะครับ
เดียวละครับ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องจารย์ดวงพาเลาะให้แหน่นะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับ ผมขอลาพี่ลาน้องด้วยคลิปนี้แหละครับ บ่แม่นหลุมสุดท้ายนะครับ สิได้ขุดอีกหลายอยู่ครับ อันนี้เป็นช่วงที่เฮาถ่ายได้ส่ำนี้นะครับ แต่ว่าบัดหลังจากนี้ผมก็สิได้ขุดอย่างเดียวแล้วครับ สิบ่ได้ถ่ายคลิป ฝากลาพี่ลาน้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ แม่นอีหลีครับ มุ่นแอแยะเลยเสียมสับ <laughs> บ่เอาละครับนี่ กินบ่ได้แล้ว